อย่าลืมก่อนดื่มน้ำแต่ละครั้งให้ท่องคำนี้สั้นๆช่วยเรียกทรัพย์โชคลาภเงินทองเสริมดวงดีนักแล ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับอยากเสริมดวงให้ชีวิตประจำวันมีแต่ความโชคดีต้องไม่ลืมท่องพระคาถาเรียกโชคลาภเป็นเคล็ดลับเสริมดวงจากน้ำดื่มที่อยู่ในชีวิตประจำวันหากใครหมั่นทำเป็นประจำก็จะช่วยเสริมดวงเรียกโชคลาภเข้ากระเป๋าสำหรับเคล็ดวิธีและพระคาถาเรียกโชคลาภนั้นก็มีขั้นตอนพิธีที่ไม่ยุ่งยากและเชื่อว่าสามารถทำกันได้ทุกคนเพียงท่านถือน้ำดื่มหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วท่องพระคาถาว่าฐานังโภคังทุสะมานีนานังโภคังทุสะมานีอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอะสุนะอา นะมะพะทาจะภากาสา ฐานังโภคังทุสะมานีนานังโภคังทุสะมานีอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอะสุนะอา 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 นะมะพะทาจะภากาสา ธะนังโภคัง ทุสะมะนินะนังโภคัง ทุสะมะนิ อุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง อะสุนะอะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ จากนั้นให้รินน้ำประพรมกาย หรือดื่มกินได้เลยนะ จะช่วยเรียกโชคลาภดีนักแล ซึ่งการใช้พระคาถานี้ท่านจะท่องจบเดียว หรือก้าวจบตามคลิปก็ได้นะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู ทางเราขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย สาธุ